ทำออรัลแล้วกลืนน้ำหล่อลื่นของแฟนสาวเข้าไปจะเป็นอันตรายหรือไม่ โดยปกติแล้วนะคะ บริเวณจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะคะ ในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ จะมีจุลินทรีย์นะคะ อาศัยอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อประจำถิ่นนะคะ ก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ชนิดดี และจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันอยู่แล้วค่ะ บริเวณจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะคะ ในสถานการณ์ปกตินะคะ เขาจะไม่ก่อให้เกิดโรคอะไรค่ะ เป็นเชื้อประจำถิ่นนะคะ แต่ถ้าหากว่าจุลินทรีย์นี้นะคะ ไปอยู่ที่อวัยวะส่วนอื่น เช่น ในช่องปาก ในลำคอนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคได้ และถ้าหากว่าจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ มีจำนวนมากเพียงพอ ก็จะควบคุมไม่ให้จุลินทรีย์ชนิดไม่ดีเนี่ยมันก่อโรคนะคะ ในสภาวะปกติของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีตกขาวอยู่แล้วค่ะ วิธีสังเกตนะคะ ก็คือตกขาวในสภาวะปกตินะคะ ที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้มีโรคนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใสหรือว่าเป็นสีขาว ไม่มีสีเหลือง ไม่มีสีเขียว ไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ไม่มีอาการคันบริเวณช่องคลอด ไม่มีอาการแสบร้อน ไม่มีอาการเจ็บบริเวณช่องคลอดนะคะ ผู้หญิงสามารถมีตกขาวได้ตลอดเวลาค่ะ แต่เป็นตกขาวที่อยู่ในสภาวะการที่ปกติ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้แล้วทำออรัลมีการกลืนน้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงเข้าไป ถ้าอยู่ในสภาวะปกติก็ไม่เป็นอันตรายต่อคุณผู้ชายค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกตินะคะ ก็คือจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีเนี่ยมันเจริญเติบโตมากกว่าจุลินทรีย์ชนิดดี ก็อาจจะทำให้คุณผู้หญิงนะคะ มีตกขาวที่ผิดปกติไปได้ เช่น ตกขาวมีปริมาณมากขึ้น มีกลิ่นนะคะ หรือว่ามีสีเปลี่ยนไปบ้างนะคะ นั่นแสดงว่าจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีมันเจริญเติบโตมากกว่าจุลินทรีย์ชนิดดี ถ้าหากว่ามีการทำออรัลในช่วงนี้ แล้วคุณผู้ชายเนี่ยมีการกลืนน้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณผู้ชายนะคะ มีการติดเชื้อได้บ้างค่ะ เช่นจะมีอาการรู้สึกระคายเคืองคอ เจ็บคอบ้างนะคะ เนื่องจากได้รับจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียชนิดไม่ดีเข้าไปในช่องปากหรือว่าลำคอ แต่การที่มีการทำออรัลแบบนี้นะคะ แล้วได้รับเชื้อแบบนี้เข้าไปบ้าง ก็จะทำให้คุณผู้ชายนะคะ มีการสร้างภูมิตามธรรมชาติขึ้นมานะคะ